Super Friend ครับกับเรื่องราวของมิตรภาพและความสามารถตามลุ้นกันได้ในโรงเรียนครับเชิญครับ
วันนี้มาที่โรงเรียนเซนต์ตวงพร
นี่คืออุปกรณ์เอามาทดลอง
วันนี้น้องๆต้องมารับภารกิจจากโอลิเวีย ภารกิจวันนี้น้องๆต้องมาทำการทดลองไข่ลงแก้ว โดยที่จะต้องดึงอุปกรณ์แผ่นเนี้ยออกมาครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ดึงครับ ถ้าพร้อมแล้ว ดึงครับ
ทั้งสองคนไม่มีใครทำสำเร็จเลยครับ
ภารกิจเนี้ยยากไหมครับ
ยากครับ
และนี่ครับน้องแตงโมก็เลยอาสาที่จะมาทำภารกิจนี้
พร้อมแล้ว ดึงครับ
จะได้หรือไม่
สำเร็จครับ
เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ลงไปเต็มๆ เก่งแบบนี้ก็รับของรางวัลจาก Lego Friend ไปเลยครับ สนับสนุนทุกความสามารถของน้องๆกับตัวต่อเสริมทักษะเลโก้
Super Friend ท้ากับทาย เรื่องนี้เป็นความรู้ที่เราต้องทายครับไข่เนี่ยเป็นเมนูยอดฮิตของทุกคนเลยนะครับรู้หรือเปล่าว่าการเก็บไข่ที่ไม่ถูกวิธีเนี่ยจะทำให้ไข่แดงแตกง่ายครับแล้วการเก็บที่ถูกวิธีคืออย่างไรครับ 1. วางด้านแหลมเนี่ยให้อยู่ด้านบน กับ 2. วางด้านแหลมให้อยู่ด้านล่าง
แหลมบน แหลมบนอยู่แล้วแหลมบน
แหลมบนเพราะว่า
สา
แหลมอยู่ข้างบนค่ะ
อยู่ข้างบนนะครับ First
แหลมอยู่ข้างบนค่ะ
จิม
แหลมอยู่ข้างบนครับคำตอบเดิมแหลมอยู่ข้างบนครับ
เพราะอะไรครับสา
ก็สมมติว่าไข่เขาต้องซ้อนเป็นชั้นๆใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าไข่แหลมอยู่เงี้ยคือตรงนู้นมันจะมีรูอ่ะคือมันจะมีรูสับก็คือมันต้องแหลมเข้าไปอย่างเงี้ย
อะตอมครับ
ของผมนะครับ ตอนที่เราซื้อไข่มาแล้วมันจะมีถาดใส่
ครับ
ที่เขาขายไข่เขาก็คงต้องไอ้นี่มาให้ลูกค้าอยู่แล้ว
อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
มีหัวแหลมขึ้นมา
ครับครับนี่คือเขาบอกว่าคนขายได้ทำแบบนี้ถ้าไม่ถูกต้องเขาจะทำทำไมใช่ไหมครับกองเชียร์เห็นด้วยไหม พวกเราทายว่า
เอาแหละไว้บน
ใช่หรือไม่ครับ
ใช่
ถูกต้องรับ5วินาทีครับ ถ้าวางด้านแหลมไว้ข้างล่างเนี่ยไข่แดงจะแตกง่ายขึ้นนะครับ
เมื่อเราเอาด้านแหลมของไข่ไก่ไว้ด้านล่างด้านป้านอยู่ข้างบนไข่แดงนั้นจะดันตัวเองขึ้นสูงเสมอช่องอากาศที่อยู่ด้านป้านจะช่วยกันกระแทกไข่แดงก็จะไม่โดนเปลือกไข่ครับ
เก่งมากครับโจทย์สุดท้ายของเราในช่วงซูเปอร์อาร์ตครับซูเปอร์อาร์ตท้ากับทาย ข้อนี้ให้เด็กๆทายว่าพี่ใบเฟิร์นจะใช้ลวดกับกระดาษแข็งมาประดิษฐ์อะไรครับระหว่าง 1. เครื่องบินลวดหรือว่า 2. ตุ๊กตาไต่ลวด
ตุ๊กตาไต่ลวดคือ
ตุ๊กตาไต่ลวด
เขาว่าตุ๊กตาไต่ลวด
อะตอมว่าไง
ผมว่าตุ๊กตา
ตุ๊กตาเพราะ
มันน่าจะ ทำอ่ะเครื่องบินอ่ะมันใช้อะไรทำก็ได้อ่ะอันนี้น่าจะแบบเป็นอะไรที่แปลก
แปลกหน่อยนะเฟิร์ส
เครื่องบินค่ะ
เครื่องบินเพราะ
อาจจะใช้ลวดเป็นโครงก็ได้นะคะแล้วเอากระดาษประกอบแล้วก็ทาสีให้ดีก็อาจจะใช้ได้นะคะ
คุยกันไหมคุยกันไหมอ่ะคุยกันนะปรึกษากัน
ตุ๊กตาไต่ลวด ตุ๊กตาหมดเลย ว่าตุ๊กตา
เขาบอกว่ามีอุปกรณ์กระดาษแข็งส่วนใหญ่จะเป็นอันนี้สองอันนี้นะ
พวกเราทายว่า
ตุ๊กตาไต่ลวดค่ะ
ตุ๊กตาไต่ลวดใช่หรือไม่ต้องฟังคำเฉลยจากพี่ใบเฟิร์นครับ
สวัสดีค่ะน้องๆซูเปอร์อาร์ตมาถึงแล้วนะคะในเดือนนี้เนี่ยเฟิร์นรับหน้าที่เป็น ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะให้กับน้องๆเองแน่ๆวันนี้ในเดือนนี้นะคะจะได้เจอกับเฟิร์นจนเบื่อไปเลยและนี่เห็นไหมว่าในมือเฟิร์นถืออะไรอยู่เริ่มต้นจากเอาลวดมาพันไว้กับดินสอค่ะค่อยๆพันไปพันไปลวดมันก็จะออกมาในลักษณะนี้แต่แน่นะเราจะทำการยืดมันออกต่อไป ดินน้ำมันที่เราเตรียมไว้นะคะวางไว้และเอาลวดที่เรายืดเมื่อกี้นี้นี่ปักมันไว้นะคะต่อไปกระดาษแข็งเราจะทำอะไรวาดรูปเป็นกันไหมคะโชว์ฝีมือเลยค่ะอย่างพี่เฟิร์นเนี่ยต้องวาดเป็นรูปสัตว์น่ารักน่ารัก ดัดลวดทางปลายบนและปลายล่างให้มีความโค้งงอนิดนึงเสร็จแล้วเราเอาลวดนี้ไปทำอะไรคะเรา หักมาเลยค่ะ งอมันงอมันงอมันให้มันเป็นรูปตัว V แบบนี้นำเจ้าไดโนเสาร์สุดแสนน่ารักของเราติดเข้ากับมันไปเลยค่ะนี่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรานำเจ้าสองสิ่งนี้มารวมเข้าด้วยกันจะกลายเป็น และนี่ก็คือตุ๊กตาไต่ลวดนั่นเองค่ะโอ้โหเห็นไหมคะว่าสนุกมากๆเลยทีเดียวถ้าสมมุตินะคะใครที่ทำตามพี่เฟิร์นไม่ทันนะคะไม่เป็นไรค่ะเข้าไปที่ Facebook ซุปเปอร์จิ๋วได้เลยค่ะโอ้โหที่นั่นนะคะจะมีวิธีการบอกทุกอย่างเลยค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะสนุกกับเพื่อนๆไม่ทันนะคะ แล้วสัปดาห์หน้านะคะก็มาเจอกับซูเปอร์อาร์ตกับพี่เฟิร์นกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
สนับสนุนทุกความคิดสร้างสรรค์กับดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล
ถูกต้องจ้า ได้เวลาสะสม 5 วินาที 5 วินาทีรวมเป็น 20 วินาทีเดี๋ยวก่อนยังไม่ชนะนะ ยังไม่ชนะยังไม่แจ็คพอตแตก 20 วินาทีตรงนี้จะนำมาเล่นเกมในช่วงซูเปอร์โบนัสนะครับถ้าว่าทำสำเร็จพี่ซุปมีหนังสือและคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า 30,000 บาทกับโจทย์เกมปาเป้า 20 วินาที 4 เป้าหมายนะครับพร้อมนะครับ เริ่มครับ ยังไม่ได้จ้ะ หนึ่งเป้าครับ ยังไม่ได้ครับ สองเป้าครับ สองเป้าครับ ยังไม่ได้ครับ เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยครับเร่งหน่อย เวลาครับเวลานิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวโอ้โห มา นิดเดียวครับมาปรบมือให้หน่อยครับ โอ้โห
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดย โฟโมสคูลคนอคับโจ๊กบริสเอ็กเซล น้ำดื่มช้าง ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ ดินสอสีไม้เฟเบอร์คาสเทล
น้องๆครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook นะครับคลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับทุกสัปดาห์พี่ซุปมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับมีของที่ระลึกจาก Faber-Castell LEGO Friends แล้วก็เสื้อยืดจากซูเปอร์จิ๋วนะครับสัปดาห์นี้คนเก่งผู้โชคดีของเราก็คือ
จิ๋วขบวนของคนใจดี เจ้ายิ้มกว่าเจ้าพวกเราก้าวบนัเวที
ยินดีด้วยคร บ วันนี้เชียร์จิ๋ววันพรุ่งนี้
เก่งสามัคคี
เจอกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ไม่ใช่เป็นของผู้ใหญ่ ส่วนไม่ว่ายังเป็นของเด็ก เด็กคือทุกๆคนถ้ายังจำได้พวกเรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว